สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ขอมีเรื่องดีๆที่จะมาแชร์ให้ฟัง แล้วขอให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอต่อไปเลยนะครับ
สิบ แนวคิดเปลี่ยนชีวิตของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ใครจะเชื่อจากเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะสามารถสร้างตัวเองให้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้ แถมยังสร้างอาณาจักรที่สุดแสนจะใหญ่โตของทั้งโลกขึ้นมาอีกด้วย จากจุดเริ่มต้นที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กต้องการเก็บรูปข้อมูลภาพต่างๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ แต่มันกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ Facebook ถือกำเนิดขึ้นมา เราไปดู สิบ แนวคิดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง เอาชนะคนที่เคยดูถูกเราให้ได้ โดยเฉพาะแฟนเก่า เพราะสมัยที่เรียน มาร์คเคยถูกแฟนทิ้ง ตอนนั้นมาร์คทำตัวเละเทะมากจนถูกแฟนเก่าตราหน้าว่าไม่มีวันสำเร็จ สอง อย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดี มาทำลายจุดยืนของคุณ มาร์คไม่เคยสนใจคำครหาของใครๆ ที่เข้ามาดูถูกเขาหรือมองว่าเขาจะทำไม่ได้ สาม ทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำ การทำในสิ่งที่รักย่อมทำได้ง่ายและดีกว่าสิ่งที่ไม่ชอบเสมอ สี่ ผู้นำที่ดีต้องปลุกยักษ์ที่ซ่อนอยู่ในตัวของคนรอบข้างได้ ห้า แสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณคือผู้นำองค์กรตัวจริง ผู้นำดี ลูกน้องก็อยากเดินตาม หก ตัวคุณเก่งคนเดียวไม่ได้ คุณต้องสร้างทีมให้เก่งเหมือนกับคุณด้วย การทำงานถ้าหัวหน้าเก่งอย่างเดียว หัวหน้าก็คงจะต้องทำงานคนเดียว แต่การทำงานทุกอย่างต้องอาศัยทีม ถ้าทีมเก่งงานก็จะไปได้ดีและได้เร็ว เจ็ด อย่าให้ความคิดเห็นคนรอบข้าง ปิดประตูความคิดสร้างสรรค์ของคุณ การทำงานของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเริ่มมาจากความคิดสร้างสรรค์ของตนเองและเพื่อนๆ ใครจะว่าอะไร ใครจะมองว่าเป็นไปไม่ได้ เขาก็ไม่สนใจ แปด อย่าเสียงานเพียงเพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อน ตอนที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กสร้าง Facebook เขาไม่ได้สร้างเพียงแค่คนเดียว เขายังคงร่วมมือสร้างกับเพื่อนๆของเขา แต่ในการทำงานทุกอย่างก็คงไม่ได้ลงรอยกันไปซะหมด แต่เราก็ต้องเลือกที่จะหาตรงกลางของกันและกัน เพื่อให้งานเดินต่อไปได้ เก้า อย่าให้ใครมาระบายสีให้กับชีวิตเรา ชีวิตเราเราเลือกเองได้ อย่าให้ใครมาขีดเส้นหรือระบายสี เพื่อให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ สิบ อยากประสบความสำเร็จต้องฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความฝันของเรา แต่อยู่ที่ความฝันแล้วเราจะเดินตามไปความฝันนั้นของเราได้หรือไม่
โอเคครับ อ่าทุกคนดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ออฟออฟเป็นไงบ้างครับ
คลิปวันนี้ดีค่ะพี่สมชาย
ครับผม
คลิปวันนี้คือเราต้องเอาแรงกดดันคำดูถูกเหยียดหยามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอมามาเป็นอ่า พลังให้ตัวเอง ก้าวต่อไปให้ได้นะคะ
ครับ
เป็นแรงทำเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองดีกว่าค่ะ
ครับผมดีมากครับออฟ บอสเชิญเลยครับ
อันนี้คือความคิดของของมาร์คจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> เอ่อชอบชอบข้อที่บอกว่าปลุกยักษ์ในตัวคุณค่ะ ใครก็ได้ปลุกให้หน่อยค่ะ
ครับผม
หลับมานานแล้วค่ะ
ครับผม
นางยักษ์
นางยักษ์ <laughs> คลิปดีค่ะ คลิปดี คลิปดีเขาก็ให้หลายแง่มุมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าครับ ครับผมอ่าต้นเชิญครับ
ผมชอบชอบข้อแรกมากครับผม ที่เขาบอกว่าต้องชนะและ และต้องให้แฟนเก่าเห็นนะครับผม ภาพที่อยู่ background เบื้องหลังผมนะครับผม วันที่สิบห้าเดือนสี่ปีสองพันเก้า
ครับ
ผมเคยโดนผู้หญิงทิ้งคนหนึ่งและผมก็เสียเสียคนเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับผม
ครับ ครับ
ผมทำตัวเละเทะเลยกินเหล้าเมายา แล้วก็ไปเที่ยวเนี่ยครับเกาะพะงัน full moon party เกือบมีอะไรกับ
อืม
one night stand กับสาวญี่ปุ่น แต่ก็ด้วยความเมาก็เลยไม่นี่อ่าอันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อครับ
แล้วก็ผมก็ผมก็วันที่ผมกลับมากรุงเทพเนี่ย เพราะว่าผมคิดถึงแม่คิดถึงบ้าน
อืมครับ
แล้วผมก็จะบอกว่าทางของเราชีวิตเป็นของเราขอบคุณครับผม
ครับดีมากครับต้น ป๊อก
ครับเอ่อได้ได้แง่แง่คิดที่ดีครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กถือเป็นบุคคลที่เปลี่ยนโลกคนหนึ่งในแง่คิดที่เขาแชร์มาที่ผมชอบก็จะมีอย่าให้ใครตัดสินเรา การผลักดันทีมหรือเอ่อผมว่าผมมองเป็นภาพรวมของทีมเราผลักดันดึงศักยภาพของเพื่อนๆออกมาเพราะเราทำงานเป็นทีม แล้วก็ ทำในสิ่งที่ชอบ ครับทำสิ่งที่รักทำในสิ่งที่รักก็โอเคครับเป็นบุคคลตัวอย่างอีกหนึ่งคนครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่าบีเชิญครับ
นี่ผมก็ ดูของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาเขาอยู่ในเรื่องของเขาเป็นอิสระ กับการเป็นเขาเป็นนายจ้างตัวเองนะฮะเขาเป็นนายจ้างตัวเองเขาสามารถทำในสิ่งที่เขาเขาต้องการทำได้นะฮะ
ครับผม
ก็ ก็เลยทำให้เขามีการที่เปิดโลกที่กว้างขึ้น
ครับ
เท่านั้นเองไม่ได้อยู่ในกรอบหรือว่าไม่ถือว่าไม่ได้อยู่ในกรอบมันเลยทำให้เขา ประสบความสำเร็จไปได้ง่ายกว่าครับผม
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ อ่าที่วันนี้ที่แชร์คลิปนี้นะครับก็คือ มาร์คซักเกอร์เบิร์กคือเขามีแนวความคิดต่างๆคือค่อนข้างที่จะ อ่าทันสมัยคือผมมองว่าอย่างนี้แล้วก็แนวคิดต่างๆที่ได้แชร์ผมคิดว่าไม่ข้อใดข้อหนึ่งก็ควรจะต้องโดนใจเราอ่าครับผมคิดว่าที่แต่ส่วนที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดกับทุกคนก็คือว่า ทำยังไงให้เราทุกคนรวมกันเป็นพลังที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาให้ได้ อย่างเช่นเราทำงานในองค์กรเราก็ต้องทำองค์กรให้เข้มแข็งให้เป็นที่ประจักษ์ให้ที่ยอมรับว่าเราทุกคนอ่ะร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราไม่เริ่มทำวันนี้แล้วเราจะทำเมื่อไหร่ครับขอบคุณครับ